ครับก็คือตอนนี้ ห่างจากตัวหาดใหญ่ที่เราจะเข้าไปอพยพนะครับ ประมาณสิบกว่ากิโลแต่ไม่สามารถที่จะเข้าไป ได้นะครับ กระแสน้ำไหลเชี่ยวนะครับไหลเชี่ยวมาก ตอนนี้ครับตอนนี้ เรากำลังจะ เข้าไปให้ใกล้ที่สุดนะครับในตัวอำเภอหาดใหญ่นะครับ มีการร้องขอนะครับมีเด็กติดอยู่ ภายใน บ้านนะครับและคนแก่ ร้องไห้ระงมนะครับ แต่ด้วยเนื่องจากกระแสน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับไหลเชี่ยวมากครับ ตอนนี้ทีมเรือกำลังลุยน้ำเข้าไป ตอนนี้น้ำ ล้อมรอบหมดทุกทุกเส้นทาง ทีมเรือเรายังไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วจะ ออกมาได้หรือไม่ ครับตอนนี้กำลังเอาเรือลง จะเข้าในตัวหาดใหญ่ครับอพยพ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง